คุณทำงานหนึ่งชั่วโมงได้เงินกี่บาท คนคนนี้ทำงานคนเดียวได้วินาทีละสามสิบกว่าล้านบาท เขาทำไปหนึ่งร้อยสิบห้าวินาทีทำเงินไป สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท A B C D วิตามินเพื่อความสำเร็จ A Attitude ทัศนคติ B Belief ความเชื่อ C Commitment พันธสัญญา D Determination ความมุ่งมั่นตั้งใจ Attitude หรือทัศนคติแปลว่ามุมมองทางความคิดต่อเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่รับรู้ เกิดจากกระบวนการรับรู้ตีความสรุปผลซ้ำๆ จนเป็นชุดความคิดความรู้สึก กลายเป็นความเชื่อส่วนตัวต่อเรื่องนั้นๆ เรารู้สึกอย่างไรเราเชื่ออย่างนั้น เราเชื่ออย่างไรเราจะทำอย่างนั้นครับ ถ้าเราเชื่อว่าเราจะสำเร็จเราจะรู้สึกดีมีพลัง ถ้าเราบอกตัวเองว่าเราเชื่อแต่เราไม่ได้รู้สึกดีเนี่ยแสดงว่าลึกๆเราไม่ได้เชื่อจริงๆ ความรู้สึกจะสะท้อนความเชื่อที่แท้จริงออกมา เรื่องเดียวกันมองคนละมุมก็เห็นต่าง หรือมองมุมเดียวกันแต่ตีความต่างกันก็รู้สึกต่างกันได้อีก ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคนครับ เช่นตัวอย่างภาพนี้ถามว่าใครเห็นเป็นหญิงสาวบ้าง ใครเห็นเป็นหญิงแก่ ถ้ามองคนละมุมจะเห็นต่าง แต่พอเรามองมุมเดียวกันเห็นเหมือนกันแล้ว แต่ความรู้สึกอาจจะต่างกันได้อีก บางคนชอบไม่ชอบ บางคนเฉยๆ ส่งผลต่อการกระทำและผลลัพธ์ที่ต่างกันไปครับ ดังนั้นทัศนคติความเชื่อของแต่ละบุคคลในเรื่องเดียวกันเนี่ยต่างกันเพราะมุมมองหรือประสบการณ์ที่ต่างกัน ถ้าเราจะปรับเปลี่ยนทัศนคติและความเชื่อของตัวเองและผู้อื่นใหม่เนี่ย เราจำเป็นต้องรู้มุมมองเดิมและประสบการณ์เดิมเป็นอย่างไร แล้วหาเหตุผลที่มันมีน้ำหนักกว่าเนี่ยมาเปลี่ยนแปลง ทีนี้ทัศนคติความเชื่อที่สำคัญสำหรับชีวิตเรามีอะไรบ้าง เรื่องแรกคือทัศนคติต่อการสร้างชีวิตหรือระดับคุณภาพชีวิต ตามทฤษฎีของมาสโลว์เนี่ยคนส่วนใหญ่ที่ชีวิตไม่มีภาวะกดดันอะไรมากเนี่ยระดับการสร้างชีวิตอาจจะต้องการแค่ขั้นพื้นฐาน มีที่อยู่อาศัยกินอิ่มนอนหลับพอแล้ว แต่ในปัจจุบันเนี่ยวิกฤตโควิดทำให้เราตระหนักว่าระดับของคุณภาพชีวิตเนี่ยควรยกขึ้นอยู่ในระดับที่สองคือปลอดภัยมากขึ้น มั่นคงมากขึ้น เพื่อป้องกันวิกฤตที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ทัศนคติความเชื่อของผู้คนในการสร้างชีวิตเปลี่ยนไป แต่เอาแค่พออยู่พอกินเนี่ย ต่อไปเนี้ยเชื่อว่าต้องมีเก็บมากขึ้น ต้องมีงานที่มั่นคงมากขึ้น แต่เราควรสร้างทัศนคติใหม่ว่า ฉันต้องมีคุณภาพชีวิตในระดับที่สาม สี่ หรือห้าไปเลย เพื่อสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วย เราเชื่อได้แบบนี้ไหม ถ้าเราเชื่อเราจะทำแล้วผลลัพธ์ก็จะเกิดแบบนั้นครับ การตั้งเป้าหมายให้ใหญ่เข้าไว้เนี่ยมันจะช่วยดึงศักยภาพที่แท้จริงของเราออกมาได้ ต่อมาทัศนคติความเชื่อต่อธุรกิจ แอมเวย์ เรามีมุมมองและความเชื่อมั่นมากน้อยแค่ไหนต่อบริษัท ต่อแผนการตลาด ต่อสินค้า แอมเวย์ ถ้าเราคิดว่าเราเชื่อ เรารู้สึกดีมีพลัง จนอยากจะออกไปบอกผู้คนไหม ถามใจเราดูครับ เพราะถ้าเรายังไม่เชื่อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะไม่สามารถใช้ศักยภาพของธุรกิจได้อย่างเต็มที่ เหมือนเราไม่มั่นใจในสมรรถนะของรถที่เราจะขับครับ มีเป้าหมายก็ไม่กล้าไป มันทำให้ตัดสินใจลุยสุดๆไม่ได้ เมื่อเกิดความลังเลสงสัย เราต้องรีบไปเช็คมุมมองกับคนสำเร็จนะครับ หรือต้องลงมือทำบางอย่างเพื่อสร้างประสบการณ์ให้เกิดความเชื่อให้ได้ เชื่อในบริษัท นอกจากค้นหาข้อมูลแล้ว เราลองเข้าไปดูสำนักงานใหญ่ สมัยก่อนผู้นำเราหลายท่านนะครับ สร้างความเชื่อโดยการบินไปดูโรงงานผลิตที่ต่างประเทศเลย แผนการตลาดก็ลองทำดูก่อนครับ ได้เงินจริงไหม สินค้าก็ทดลองใช้ดูครับ ให้เห็นผล ธุรกิจ แอมเวย์ ก็คือเครื่องมือในการสร้างชีวิตอ่ะ ถ้าเรามั่นใจสุดๆว่านี่คือเครื่องมือที่ใช่แล้ว เป้าหมายชีวิตระดับห้าเราก็ไปได้ครับ ดังนั้นทัศนคติความเชื่อต่อการสร้างชีวิตกับเครื่องมือในการสร้างเนี่ยต้องสอดรับกัน ต่อมาก็มุมมองความคิดต่อความสำเร็จ เราเชื่อและเราเข้าใจธรรมชาติของความสำเร็จอย่างไร เราเห็นความสำเร็จเพียงแค่ดอกผล หรือเราเห็นรากเหง้าของความสำเร็จด้วย ถ่านกับเพชรเนี่ยเป็นธาตุคาร์บอนเหมือนกัน แต่มูลค่าราคาต่างกันมากมาย จากถ่านธรรมดานะครับ ผ่านแรงกดดันความร้อนมหาศาล ระยะเวลานานพอกลายมาเป็นเพชรที่มีมูลค่าราคาสูง ไม่ใช่เพราะเพชรแค่สวยงามแวววาวนะครับ แต่เพชรมีคุณสมบัติในตัวเอง เป็นธาตุที่แข็งที่สุด เอาไปทำหัวเจาะภูเขาได้อะคนธรรมดาจะกลายเป็นคนสำเร็จก็ต้องผ่านปัญหาอุปสรรค ปัญหาอุปสรรคจะสร้างคุณสมบัติครับ ให้คนคนนั้นสร้างความสำเร็จและรักษาความสำเร็จไว้ได้ เราเชื่อแบบนี้ไหม เราเชื่ออย่างไรเราก็จะเป็นอย่างนั้นครับ หรือเรื่องของนกอินทรีสัตว์ปีกที่มีอายุยาวนานที่สุดในโลก นกอินทรีมีอายุยาวนานถึงเจ็ดสิบปี แต่พออายุสี่สิบเนี่ย ปากของมันจะงองุ้ม จะจิกกินอะไรไม่ได้ เล็บจะยาวและโค้งงอ จับสัตว์กินก็ยาก ปีกก็จะเกิดขนปกคลุมจนหนาและหนัก เป็นช่วงวิกฤตของชีวิตครับ มันมีทางเลือกสองทาง ยอมเจ็บปวดเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและมีชีวิตใหม่อยู่ได้อีกสามสิบปี หรือยอมอดตายไปในที่สุด ถ้าเลือกทางแรกมันต้องบินขึ้นยอดภูเขาสูงหาที่ปลอดภัย แล้วใช้จะงอยปากของมันที่งองุ้มเนี่ยจิกกัดขนหนาที่ปีกและลำตัวออกให้หมดเพื่อผลัดขนใหม่ เสร็จแล้วเคาะจะงอยปากและขูดกรงเล็บกับหินแข็งให้หลุดออกให้หมด แล้วรอเวลาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบวัน เพื่อให้ขนและกรงเล็บกับจะงอยปากงอกขึ้นมาใหม่ เป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวดหิวโหยและอันตรายที่สุด ถ้าผ่านไปได้มันจะกลับกลายเป็นนกอินทรีหนุ่มผู้ทรงพลังมากกว่าเดิม เรื่องราวของนกอินทรีสอนเราว่า ถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเราจะไม่ได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่า และถึงแม้การเปลี่ยนแปลงจะเจ็บปวดแต่มันก็ให้ผลที่คุ้มค่าครับ ถ้าเรามีมุมมองต่อความสำเร็จและเชื่อแบบนี้ได้นะครับ เราจะไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก เพราะเรารู้ว่ามันคุ้มค่า สัตว์ปีกตัวเล็กๆอย่างผีเสื้อก็สอนเรา ก่อนจะเป็นผีเสื้อที่สวยงามก็เคยเป็นหนอนน่าเกลียดมาก่อน ก่อนจะบินไปไหนมาไหนได้อิสระเสรี แต่ก่อนก็คลานไปได้แค่บนกิ่งไม้ ธรรมชาติแสดงความจริงให้เราเห็นชัดเจนครับ ว่าความสำเร็จไม่มีทางลัด มันไม่ได้ยาก มันแค่มีขั้นตอนของมัน คุณทำงานหนึ่งชั่วโมงได้เงินกี่บาท คนคนนี้ทำงานคนเดียวได้วินาทีละสามสิบกว่าล้านบาท เขาทำไปหนึ่งร้อยสิบห้าวินาทีทำเงินไป สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท คนคนนี้คือยูเซนโบลต์นักวิ่งระยะสั้นชาวจาเมกาหนึ่งร้อยสิบห้าวินาทีในสามโอลิมปิก เขาทำเงินได้ถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท หากมองแค่เปลือกนอกนะครับ เราจะรู้สึกถึงความสำเร็จที่น่าอัศจรรย์ แต่ถ้ามองถึงเนื้อในเนี่ย เราจะเข้าใจเหตุผลว่าเขาไม่ได้โชคดี โบลต์ลงทุนใช้เวลาซ้อมวิ่งกว่า ยี่สิบ ปี เพื่อมาชนะใน หนึ่งร้อยสิบห้า วินาทีในสามโอลิมปิก ความสำเร็จมีเหตุมีผลเสมอครับ วิตามินอีกสองตัว commitment พันธสัญญา แล้วก็ determination ความมุ่งมั่นตั้งใจ เมื่อเราผูกเป้าหมายชีวิตกับธุรกิจ แอมเวย์ เข้าด้วยกันเนี่ยจนเกิดเป็นแผนงานที่ชัดเจน การลงมือทำตามแผนให้สำเร็จได้ตามเป้าหมาย ต้องมีพันธสัญญาและความมุ่งมั่นตั้งใจจริง ต้องทำอะไร เริ่มเมื่อไหร่ จบเมื่อไหร่ รายละเอียดต่างๆ เริ่มวันไหน ต้องทำอะไรก่อน เราต้องมี commit อ่ะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจกับทุกๆขั้นตอน ถ้าเจอปัญหาอุปสรรคมาขวางแผนการทำงานนะครับ นอกจากต้องใช้ทัศนคติความเชื่อมาช่วยปรับเนี่ย เราต้องใช้ commit กับความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยมาช่วยต่อ เกิดปัญหาทำงานไม่ได้ ทัศนคติจะบอกเราว่าไม่เป็นไร ปัญหาต้องเจอกันบ้าง คนที่ไม่มีปัญหาคือคนที่ตายไปแล้วเท่านั้น คิดเสร็จสบายใจ แต่พันธสัญญากับความมุ่งมั่นนะครับ จะบอกเราว่าถ้าวันนี้ทำไม่ได้ งั้นพรุ่งนี้ต้องทำสองเท่า ตัดสินได้ตัดใจเป็น attitude กับ belief เนี่ยช่วยเราปรับบวก commitment กับ determination เนี่ยช่วยโฟกัสทำ คือช่วยเราไม่ให้ท้อและไม่ขี้เกียจ นี่คือวิตามินสี่ตัวที่ต้องใช้ไปด้วยกันครับ ขาดไม่ได้ มีทัศนคติที่ดีแล้ว มีความเชื่อที่ถูกต้องแล้ว มีพันธสัญญา แต่ขาดความตั้งใจเนี่ยงานก็ออกมาไม่ดี เหมือนสักแต่ว่าทำมาไม่ได้งานคุณภาพ ก็ฝากไว้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ สวัสดีครับ